ครับลุง
เฮ้ยหวัดดี
ทำอะไรครับ
ทำอะไรเนี่ย
งัดร้านครับลุง
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ไหวปะ
ไม่มีใครงัดเลยครับลุง
อ๋อมันไม่มีอาวุธอะไร ไอ้เจียวยามาดิสัตว์ ยามา เร็วๆไอ้เจียว
ครับลุง
ยามา
อุ้ยยาผมให้เป๊ปยาผมให้เป๊ปหมดแล้วครับ
เคียเป๊ปเอายามาไอ้สัตว์ อยู่ไหนเนี่ย
เป๊ปไม่มีวอลครับเดี๋ยวผมโทรให้ครับลุง
เป็นไงบ้างครับลุงแก๊ง
สบายดีตอนนี้โดน Leopard ตบหัวทิ่มอยู่
เออเป๊ปน้องยาเหลือไหม ที่ตัว อ่า
ลุงมีอาวุธยังครับ
มีละ โชคดี
อะไรปั่นอะไร
เอามานี่เลยเอามาให้ลุงที่นี่เลย ลุงแกจะเอาใช่ใช่เอามาให้ที่
ไม่มึงบอกมารอที่กระดาษก็ได้เอา
รอที่กระดาษก็ได้
จุดขายกระดาษก็ได้จุดขายกระดาษก็ได้
โอ้ครับลุง
เคียเวทไม่รับโทรศัพท์กูนะไอ้สัตว์ อ่ะโทษทีผิดคันไอ้หนุ่ม เฮ้ยครับเนี่ย แต่ผมชอบการ์ตูนที่แบบว่าไอ้นี่นะ อะไรวะที่ มันแบบว่าเป็นเทพมาก่อนอะหมายถึงไม่ได้เป็นเทพนะเป็นแบบว่า เก่งอะ เก่งในขั้นที่แบบว่าสมมติมันมีคนเก่งขั้น10ใช่ป่ะแต่มันเก่งขั้น8แล้วที่แม่งตายใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยขั้น10อะฆ่าแม่ง แล้วมันก็กลับมาเกิดแบบ ผมจำได้ว่าเรื่องเหี้ยอะไรเรื่องนึงอะแม่งเกิดมาแม่งฆ่าเลยอะแม่งไปฆ่าไอ้เหี้ยนั้นอะตั้งแต่ไอ้เหี้ยนั้นยังไม่เก่งอะ โทรหามันดิมันอยู่ไหนเนี่ย
เอออยู่กันละคาสิโนครับลุง
กลางกันออกค่ะรับเซิร์ฟ
ลุงต้องไปดูอนิเมะตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ถังซานดูแล้ว
ก็สนุกนะครับ
โหเรื่องนี้ไม่พลาดครับถังซานเนี่ยผมดูแล้ว แต่ผมไม่อินภาค2นะผมอินภาคแรกว่ะ
กี่ซื้อมาคุณลุงเอากี่ขวดครับ
เอา
ตัวเลยไหมครับ
เอามา20
แต่มันมีแค่13ขวดสุดท้ายแล้วครับคุณลุงกระเป๋าแล้วครับ
เอามา
เอาหมดแล้วเหรอเป๊ป
หมดแล้วพี่
อันนี้นี่
1070
ของผมอีก2 ขวดครับลุง
เล่นรัดไหมพี่เล่นรัดไหม
เอา
ไอฟี่
1070 ไปเลย
อะไร
ไอฟี่เอายามาฟี่เอายามา
แล้วอะไรมา มิตี้เหรอ
พี่หานพี่หานเอาให้ลุงเลย
พี่เป็ดวันนี้เขาเล่นเขาวันนี้เขาเล่นทุกวันเสาร์พี่เล่นแค่วันเดียว
805 ฟี่เอายามา
มันไม่มีออฟนี่
ลุงเดี๋ยวลุงเดี๋ยว
ใช่พี่เป็ดอะ
มีเซิร์ฟอะไรอะมีเซิร์ฟอะไรอะ
อีก2 ขวด
เซิร์ฟเวอร์มั้งพี่เซิร์ฟเวอร์
Survival 1070โอเค
ใช่
ไอติยาเหลือไหม
เรียบร้อยครับ เอาเศษให้ลุงอ่ะเอาเศษให้ลุงอ่ะ เหลือเศษป่ะ
ทำหมดยัง เอาให้คุณลุงเลยครับติให้ลุง
เหลือเอาให้ลุงเลย
วันนี้
เอามา
วันนี้กูปลดหนี้ไป 350,000ตัวปิวจัด
1070 1070
กิฟกันเลย
เป็นนี่
ขอพัก
แต่เรื่องนี้ ไอ้เหี้ยเรื่องเนี่ยผมมองว่าสนุกที่สุดของผมแล้วนะ ไอ้เรื่องโรมันอะ ไอ้ที่พระเอกมันชื่อว่าโรมันอะ ไอ้เหี้ยเรื่องเนี่ยแบบ The God of the Year ในใจผมเลยอะแม่งฆ่าโดยที่ไม่สนเหี้ยอะไรอะ แม่งมี120ตอนเนี่ยผมรอเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเป๊ปแม่งส่งให้ผมอ่านโคตรทุเรศเลยเหี้ย โรมันอะ อ่านนิยายเหรอ โหเหี้ยมัน นึกภาพตามไม่ค่อยออกว่ะนิยายเหรอ โรมันพระเอกแม่งโคตรเวอร์อะเวอร์แบบเวอร์เหี้ยเก่งสัตว์เก่งสัตว์หมาผมบอกเลย เจอพระเอกเนี่ยหน้าทิ่มหมดอะ หนุกจริง ผมชอบแบบเดี๋ยวนี้ผมชอบอ่านการ์ตูนที่มันแบบโหดๆอะแบบ กระทืบผู้หญิงอะ อะไรประมาณเนี้ย แบบผู้หญิงแบบมาทำเหี้ยใส่มันอะพระเอกเรื่องอื่นจะแบบไม่ทำร้ายผู้หญิงใช่ป่ะแต่เรื่องที่ผมดูอะแม่ง ซัดหมดอะต่อยนางเอกหน้าต่
เทพเซียนกลอรี่พระเอกก็เก่งเทพมาก
อยผู้หญิงหน้าแหกอะ แม่งสะใจดิ <laughs> โว้ยปายาทีละนิดจริงพอไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีเหี้ยอะไรทำ วันนี้ก็เพิ่งโดนเมียด่าไปบอกว่ามึงติดการ์ตูนมากไปแล้วนะ
แนะนำฝืนลิขิตฟ้าค่าขอเป็นเซียนครับ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู ไอเว็บมันแข่งกับอะไรอ่ะ UF เหรอถ้า UF อาจจะดู แข่งกับ UF ไหมล่ะ แข่งใคร ไอเว็บแข่งใคร ดูเดี๋ยวไปแข่งอะไร
เพื่อนตายตรงนี้นะ
เพื่อนนี่ทางการชุบเพื่อนนี้ ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้
เอ้ยไม่ของผมแคนได้ป่ะของผมแคนได้ป่ะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วของผมอะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
อุ้ยเสียงไอเธอเว้ย
ตายตายตาย
อุ้ยเสียงไอเธอว่ะ ไหนเธออยู่ไหนวะ
ตายอีกตายอีกพี่
เธออยู่ไหนวะ
ลงมั่วเลออนลงมั่วเลออนไม่แตกไม่แตกสวยสวยตายอีก
เหมือนเสียงไอเธอเลยนะ ไม่ใช่หรอเหมือนได้ยินเสียงไอเธอเลย เหี้ยคนเหมือนเสียงไอเธอเลยอ่ะ เออแล้วไอ้เหี้ยเธอไปเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวไม่เห็น stream เลยไอสัตว์ไอเธออ่ะ กูไม่เห็นมัน stream เลยกูบอกให้มันไป stream ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นมัน stream เลยไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
ตาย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 
เอามากักเอามากักเอามากัก เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนแทงเลยแทงเลยแทงเลยกูโดนกูโดนกูโดน
แทงรัวเลยเงี้ยแทงรัวเลยเงี้ย กูตายนะกูตายนะกูตายนะ
เนี่ยมันต้องดึงศพแบบนี้เลยเว้ยไอ้เหี้ยไวๆเนี่ยเลย แล้วหาที่ชุบดีๆเนี่ย เลย ฆ่าไม่ได้
มาผมไปผมไปผมไปพี่ผมไปพี่
อันนี้สล็อตเท่าไหร่วะ20ปะ
ตรงกลางนี้มึงตรงกลางนี้แบบตรงกลางนี้
อันนี้เหี้ยอะไรนะอันนี้ติดอะไรเลือดไหลเหรอ จอแดงๆเนี่ย
ตายตายตายพี่ เฮ้ยไม้หกตายไม้หกตายอีก โอ้ยเฮียเอ้ยฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนไม่ติดว่ะเฮียไม่มีมาโค ขอโทษนะเพื่อนกูขอโทษเลยนะวันเนี้ย ขอโทษเลยนะเพื่อนวันเนี้ย
เหี้ยอย่างลั่นไอ้สัตว์ มันตีเสร็จแล้วมันสไลด์เลยดีกว่าเฮียเวทอะ มันคือเอฟเฟกต์อะไรครับไม้ผมมันคือเอฟเฟกต์อะไรเลือดไหลเหรอ
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงเจ็ดนะพัตตีพัตตีพัตตีเลยพัตตีเลยพัดสวย ฆ่าเลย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  ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย ต้องแก้พี่ต้องแก้พี่ปืนฝั่งนั้นนะพี่ พัดมาเดิมพัดมาเดิม
กันด้วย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 
กูตายกูตายนะกูตายนะกูตายนะ
อ๋อเธอโดนดราม่าเหรอ ไม่ได้ดูน้องมาเลย ไม่เห็นมันเลย ในตรง stream หายไปเลยไม่เห็นเลยเธอ
ชีวิตประจำวันของราชาแห่งเซียนมีสี่ภาคเมจีนภาพปกติพระเอกบักมาเกิด
โอ้โอ้ โอ้
ลุงต้องเปิดใจอ่านนิยายลุงจะมีแนวนี้ให้อ่านเพียบ ผมแนะนำผนึกสวรรค์สยบมารสถานเทพมีทุกอารมณ์ลุงมีน้ำตาแตกแน่ผมเปิดใจอ่านนิยายครั้งแรกก็เรื่องนี้ครับ
ไม่เปิดใจได้ไหมล่ะ ไหลลวด <coughs> รถกูมันแรงไอ้เหี้ย <coughs> โอ้ยแหลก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 ควยแล้วนะ โอ้แหลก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 โอ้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 คอมกูจะระเบิด โอ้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 ไอ้เหี้ยโอ้โอ้ยังอีกยังไม่หยุดอีกไอ้สัตว์หยุดสักที
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
เบียร์ผมเนี่ยก็แปลกเลยเว้ยคือวันนี้ผมอ่านการ์ตูนอยู่กูก็ผิดเว้ย ไอ้เหี้ย ผมก็เลยแบบงงว่าอะ จะให้กูไม่อ่านการ์ตูนให้กูทำอะไรวะอะไรนะ ที่เรามีมะม่วงวะอยากกินมะม่วงวะ ครับ
ครับ
มันไปนู่นแล้ว คันสีดำ
อืม
นิสสันสกาไลน์ R32 ไม่ใช่ผม
คันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ผมครับแน่ใจ
แน่ใจนะครับว่าไม่ใช่ บริสุทธิ์ไหม
อ่ะจ่ายก่อนแล้วกัน <laughs> รถกูมันแรงแล้วอะไร รถกูมันแรงไอ้เหี้ย รถกูมันแรงแล้ว ดูดิมึงดูรถกูดิแล้วมึงดูรถกูดิ มึงดูรถกูดิแล้วมึงตามไงวะน้อง มึงตามไงทันมาแล้ว แต่งเต็มยังแต่งเต็มแล้ว ตำรวจหัวร้อนอ่ะผมบอกเลยเจอคันนี้ไปอ่ะ จำไม่ได้ว่าจุดขายยาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย RL หรอโอ้ยวันนี้ เห็นการ์ตูนแล้วอยากอ่านเลยดิไอ้เหี้ย เห็นการ์ตูนแล้วอยากอ่านเลยอ่ะ อยากดูอ่ะไปนอนดูอ่ะไปนอนดูเพลินๆน่ะ ป๊อปปงป๊อปคอร์นอ่ะให้พร้อมอ่ะ วันเนี้ยใกล้ถึงวันหยุดแล้วด้วย จะดูให้
มีใครอยู่แถว 60ไหมครับพี่
หมดเลยอะ มีอะไรวะ
รถผมรถครับลุงขึ้นไม่ทัน
บอกรถเด็กข้างทางอ่ะ ขายไปแล้วปะตรงนี้ น่าจะยังนะ แมวผมนี่หาหมอโคตรบ่อยเลยอะป่วยเยอะชิบหายแมวอะ ป่วยเป็นบ้าเล่นอะแมวอะ หวัดแมวบ้างอะ เมียก็ยังดุอะ อ่านการ์ตูนก็ผิดอะมึงคิดดูดิ
เดวิลอยู่ไหนนะเดวิล โอปี
ผมอยู่ตรงปั๊มหลังสอนอครับพี่